ย้อนกลับไปในช่วงปี 1984 นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยบริษัทอย่าง ASML เป็นบริษัทที่เพิ่งเริ่มตั้งไข่ใหม่ๆนะครับ แทบไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ แถมยังไม่มีเงินทุนไม่ต้องคิดถึงการสร้างเครื่องจักรในการผลิตชิปรุ่นถัดไปของโลก ที่มันคงเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้นนะครับ ปีเดียวกันนั้นเองนะครับ เป็นปีที่บริษัทผลิตสินค้า Consumer Electronics ชื่อดังจากเนเธอร์แลนด์อย่าง Philips ได้ทำการแยกแผนกในการสร้างเครื่องจักรผลิตชิปออกไปนะครับ และก่อตั้งขึ้นเป็นบริษัทใหม่ในชื่อว่า ASML โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ Veldhoven ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากชายแดนเนเธอร์แลนด์ที่ติดกับเบลเยียมมากนักนะครับ ในตอนนั้นต้องเรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่เกินฝันจริงๆนะครับสำหรับ ASML ที่จะกลายเป็นบริษัทระดับโลกในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แม้ว่ายุโรปในยุคนั้นเองเนี่ยจะเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ แต่เห็นได้ชัดว่าในตอนนั้นเนี่ย พวกเขายังตามหลังทางฝั่ง Silicon Valley รวมถึงทางฝั่งญี่ปุ่นเองนะครับที่เป็นผู้นำอยู่ในตอนนั้นยังห่างไกลมากๆนะครับ แล้วเรื่องราวการต่อสู้ของ ASML สู่การผูกขาดเครื่องจักรการผลิตชิปอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดถึงในอุตสาหกรรมชิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของบริษัทอย่าง ASML นะครับที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผูกขาดเครื่องมือการผลิตชิปอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันเนี่ยพวกเขาทำได้อย่างไรนะครับมันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆทำไมไม่เป็น Intel นะครับที่สร้างเครื่องมือในการผลิตชิปเหล่านี้เครื่อง EUV นะครับที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็ผลิตชิปที่มีขนาดเล็กมากๆอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบันได้นะครับทำไมมันกลายมาเป็น ASML เรื่องราวของการต่อสู้เพื่อเป็นผู้นำในเครื่องมือการผลิตชิปยุคใหม่เนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงทศวรรษที่ 1990 เนี่ยอนาคตของเครื่องมือในการผลิตชิปเนี่ยมันเต็มไปด้วยคำถามที่ค้างคาใจในอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะใน 3 ประเด็นหลักทั้งเรื่องวิศวกรรมธุรกิจและภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ต้องบอกว่าในยุคแรกๆของการผลิตชิปทรานซิสเตอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับจนทำให้ขนาดคลื่นของแสงที่ใช้ในเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยแทบจะไม่มีความสำคัญเลยนะครับแต่ว่ากฎของมัวร์มันได้ก้าวหน้าไปถึงจุดที่สเกลของคลื่นแสงเนี่ยส่งผลมากๆนะครับต่อความแม่นยำในการแกะสลักวงจรชิปต่างๆในช่วงทศวรรษที่ 1990 ทรานซิสเตอร์ที่ถือว่าล้ำหน้าที่สุดเนี่ยมีขนาดหลายร้อยนาโนเมตรนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีคนจินตนาการแล้วนะครับว่าทรานซิสเตอร์เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่ามาก โดยมีความยาวเพียง 12 นาโนเมตรด้วยซ้ำนะครับในตอนนั้น เหล่านักวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าการผลิตชิปในระดับนั้นได้เนี่ยต้องใช้เครื่องมือที่แม่นยำมากขึ้นนะครับนักวิจัยบางคนเนี่ยพยายามใช้ลำแสงอิเล็กตรอนนะครับเพื่อทำการแกะสลักชิป แต่ว่ามันก็ไม่เร็วพอนะครับสำหรับการผลิตชิปจำนวนมาก หรือในแลบบางแห่งเนี่ยเดิมพันกับรังสี X หรือว่าแสงอุลตราไวโอเลตนะครับซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับชุดสารเคมีต้านแสงที่มีความแตกต่างกันไปนะครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยเหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างถกเถียงกันนะครับว่าเทคนิคใดเนี่ยจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับในสงครามการสร้างเครื่องมือการผลิตชิปยุคใหม่ เพื่อค้นหาลำแสงชนิดต่อไปที่ดีที่สุดนะครับที่จะยิงไปยังซิลิคอนเวเฟอร์ ซึ่งบริษัทที่จะสร้างเครื่องมือเหล่านี้ได้ในยุคถัดไปเนี่ยต้องใช้ต้นทุนมหาศาลมากๆนะครับในการพัฒนาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในตอนนั้นมีบริษัทอเมริกาเหลือรอดอยู่เพียงรายเดียวนะครับนั่นก็คือ Silicon Valley Group ซึ่งถือว่ามีเทคโนโลยีที่ล้าหลังมากๆนะครับตามหลังผู้นำตลาดอย่าง Canon และ Nikon อย่างมาก ซึ่งนั่นทำให้กลายเป็นว่าคู่แข่งที่แท้จริงเพียงรายเดียวของผู้นำในตลาดในยุคนั้นอย่าง Canon และ Nikon นั่นก็คือบริษัทอย่าง ASML นะครับซึ่งเป็นบริษัทขนาดเล็กของเนเธอร์แลนด์ที่กำลังเติบโตขึ้นมานะครับโดยเป็นหน่วยงานหนึ่งที่แยกตัวออกมาจากบริษัท Philips ซึ่งเป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ความน่าสนใจก็คือ ASML เนี่ยใช้แนวคิดที่แตกต่างจากบริษัทญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกานะครับ โดยพวกเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะประกอบระบบจากส่วนประกอบที่ทำการจัดหามาอย่างพิถีพิถันนะครับจากเหล่าซัพพลายเออร์ที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับ มันเป็นการพึ่งพาบริษัทอื่นในการสร้างส่วนประกอบหลักของเครื่องจักร แต่ดูเหมือนว่าแนวคิดดังกล่าวเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสี่ยงมากมายนะครับ แต่ทาง ASML เนี่ยเรียนรู้ที่จะจัดการกับมันนะครับ ในขณะที่เหล่าคู่แข่งนะครับ โดยเฉพาะจากญี่ปุ่นเองทั้ง Canon และ Nikon เนี่ยพยายามที่จะสร้างทุกอย่างภายในบริษัทของตนเอง ASML เนี่ยสามารถซื้อส่วนประกอบที่ดีที่สุดในตลาดได้นะครับ และเมื่อพวกเขาเริ่มมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเครื่อง EUV ความสามารถในการรวมเอาส่วนประกอบชั้นยอดจากแหล่งต่างๆของพวกเขาเนี่ยมันได้กลายมาเป็นจุดแข็งที่ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่เด็ดที่สุดของพวกเขาเลยก็ว่าได้ ตำแหน่งที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าในช่วงทศวรรษที่ 1980 และ 1990 ASML จากเนเธอร์แลนด์เนี่ยถูกมองว่าเป็นกลางนะครับในข้อพิพาททางการค้าระหว่างญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังมีปัญหากันอยู่นะครับ บริษัทไมคอนนะครับที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ผลิต DRAM สัญชาติอเมริกันเนี่ยก็ต้องการซื้อเครื่องจักรในการผลิต พวกเขาจึงเลือก ASML นะครับแทนการพึ่งพา Canon หรือ Nikon ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคู่แข่งของไมครอนในญี่ปุ่น การที่ ASML แยกตัวมาจาก Philips เนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับอีกหนึ่งบริษัทนะครับนั่นก็คือ TSMC จากไต้หวัน เพราะว่า Philips เองเนี่ยถือเป็นหนึ่งในนักลงทุนรายสำคัญใน TSMC นะครับ โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีกระบวนการผลิตรวมถึงทรัพย์สินทางปัญญาให้กับทางฝั่งของ TSMC ในช่วงเริ่มต้น เพราะฉะนั้น ASML เนี่ยจึงได้ฐานลูกค้าจาก TSMC นะครับ เพราะว่าโรงงานของ TSMC ได้รับการออกแบบตามกระบวนการผลิตของ Philips และมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ เมื่อโรงงานของ TSMC เองเนี่ยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในปี 1989 นะครับทำให้ TSMC ต้องซื้อเครื่องจักรในการผลิตชิปเพิ่มอีก 19 เครื่อง และทั้งหมดเนี่ยก็ถูกสั่งตรงมาจาก ASML ก็ต้องบอกว่าทั้ง ASML และ TSMC เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นบริษัทเล็กๆนะครับที่แทบไม่มีใครสนใจในอุตสาหกรรมการผลิตชิปในช่วงแรกๆ แต่พวกเขาก็เติบโตไปด้วยกันนะครับแล้วก็สร้างความร่วมมือกันอย่างแข็งขัน ฝั่งอเมริกาเองเนี่ยแอนดี้โกรฟกำลังเตรียมที่จะอนุมัติการลงทุนใหญ่ครั้งแรกของ Intel ในการวิจัยเครื่องมืออย่าง EUV เช่นเดียวกับที่ ASML กำลังทำอยู่ โดยในช่วงปี 1992 ถึง 1996 Intel เองเนี่ยก็ได้สร้างความร่วมมือกับห้องปฏิบัติการหลายแห่งนะครับที่ดำเนินการโดยกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญที่จำเป็นต่อการสร้างเครื่อง EUV นะครับ แต่ดูเหมือนมันจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่าเหล่าห้องวิจัยของอเมริกาเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการสร้างต้นแบบระบบ EUV แต่พวกเขาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับ ไม่ใช่การผลิตให้ได้จำนวนมากๆในสเกลอุตสาหกรรม เป้าหมายของ Intel เนี่ยคือการสร้างสิ่งใหม่ๆนะครับ ไม่ใช่แค่การวัดผลการทดลองทางวิทยาศาสตร์ทำให้ Intel ต้องค้นหาบริษัทที่สามารถผลิตเครื่อง EUV ในปริมาณมากๆ ซึ่งเมื่อเหลียวมองไปยังบริษัทในอเมริกาเนี่ยก็แทบจะไม่มีบริษัทใดทำได้เลยในตอนนั้น บริษัทที่สามารถสร้างเครื่องมือเหล่านี้ที่ใหญ่ที่สุดที่เหลืออยู่ในอเมริกาก็คือ Silicon Valley Group ซึ่งถือได้ว่าล้าหลังมากๆนะครับในด้านเทคโนโลยี รัฐบาลสหรัฐเองเนี่ยก็ยังคงอ่อนไหวนะครับจากสงครามทางการค้าในช่วงปี 1980 กับญี่ปุ่น จึงไม่ต้องการให้นิกอนและแคนนอนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแม้ว่านิกอนเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าเทคโนโลยีอย่าง EUV เนี่ยมันจะใช้งานได้จริงก็ตามนะครับ มันทำให้ ASML เป็นบริษัทเดียวที่เหลืออยู่ที่จะช่วยเหลือ Intel ได้ในตอนนั้น แต่แน่นอนนะครับว่าแนวคิดในการให้บริษัทต่างชาติเข้าถึงงานวิจัยที่ถือได้ว่าทันสมัยที่สุดนะครับจากห้องทดลองระดับชาติของอเมริกาเนี่ยทำให้เกิดความกังวลขึ้นในวอชิงตันนะครับสถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีการประยุกต์ใช้มันเพื่อใช้ในแวดวงทหารแต่อย่างใดและยังไม่ชัดเจนนะครับว่าเครื่อง EUV เนี่ยมันจะใช้งานได้จริง แต่เหล่านักการเมืองอเมริกันก็มองว่า ASML และรัฐบาลเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือได้นะครับสิ่งสำคัญกว่าสำหรับเหล่านักการเมืองชาวอเมริกันก็คือผลกระทบต่อการสร้างงานนะครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แต่อย่างใด รัฐบาลสหรัฐเนี่ยได้กำหนดให้ ASML สร้างโรงงานในสหรัฐเพื่อผลิตชิ้นส่วนสำหรับสร้างเครื่อง EUV และว่าจ้างพนักงานชาวอเมริกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการวิจัยและพัฒนาหลักของ ASML เนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อถูกปิดกั้นไม่ให้ทำการวิจัยในห้องแลบแห่งชาติของสหรัฐนะครับทางนิกอนและแคนนอนก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่สร้างเครื่องมือ EUV ของตนเองอีกต่อไปปล่อยให้ ASML เป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวในโลก ในขณะเดียวกันนะครับในปี 2001 ทาง ASML เนี่ยได้เข้าซื้อกิจการของ Silicon Valley Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตเครื่องจักรในการผลิตชิปแห่งสุดท้ายของอเมริกาแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีคำถามเกิดขึ้นอีกครั้งว่าดีลครั้งนี้เนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่นะครับและจะส่งผลต่อเรื่องความมั่นคงของอเมริกาหรือไม่ภายในองค์กรอย่าง DARPA และกระทรวงกลาโหมของสหรัฐเนี่ยซึ่งให้ทุนกับอุตสาหกรรมนี้มาอย่างยาวนานเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยได้มีการคัดค้านดีลดังกล่าวนี้นะครับสภาคองเกรสเองเนี่ยก็แสดงความกังวลเช่นเดียวกันโดยมีวุฒิสมาชิก3คนเนี่ยได้เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะครับว่า ASML เนี่ยจะครอบครองเทคโนโลยี EUV ทั้งหมดของรัฐบาลสหรัฐ แต่ฝั่งของ Intel เองเนี่ยก็ได้ออกมาโต้แย้งเรื่องดังกล่าวนะครับว่าการขาย Silicon Valley Group ให้กับ ASML เนี่ยมันมีความสำคัญต่อการพัฒนาเครื่อง EUV นะครับและเป็นพื้นฐานสำหรับอนาคตของการประมวลผลซึ่งหากไม่มีการควบรวมกิจการในครั้งนี้เนี่ยเส้นทางในการพัฒนาเครื่องมือใหม่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะล่าช้าออกไปอีก ดังนั้นเครื่อง EUV ยุคถัดไปเนี่ยจึงได้ถูกประกอบในต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่นะครับแม้ว่าส่วนประกอบบางอย่างเนี่ยจะยังคงสร้างขึ้นในโรงงานในคอนเนคติคัตก็ตาม รวมถึงเครือข่ายทางวิทยาศาสตร์ที่ผลิตเครื่อง EUV เนี่ยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับโดยมีการรวบรวมนักวิทยาศาสตร์จากประเทศต่างๆทั้งอเมริกา ญี่ปุ่น สโลวีเนีย และกรีซนะครับเข้ามาร่วมกันพัฒนา แต่อย่างไรก็ตามการผลิตเครื่อง EUV เนี่ยมันไม่ได้มีการผลิตไปทั่วโลกแต่อย่างใดนะครับแต่ถูกผูกขาดทั้งห่วงโซ่อุปทานที่จัดการโดยบริษัทเดียวนั่นก็คือ ASML ซึ่งสามารถที่จะควบคุมอนาคตของการผลิตชิปของโลกอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ ASML สู่การผูกขาดเครื่องจักรในการผลิตชิปใน EP นี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ